ทุกคนขนาดนี้นะคะมีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อที่จะมาหาลูกๆทั้งสองคนเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมาก แต่ก่อนที่เราจะไปเจอลูกๆนะคะ เราต้องลงทะเบียนแล้วก็จองที่นั่งกันก่อนค่ะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ เรายังเหลือเวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ มีและก็เพื่อนๆนะคะ ก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปเที่ยวชมแกลเลอรี่ของลูกๆนะคะ ที่ร้านฝางคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยภาพถ่ายรูปวาดแฟนอาร์ตของลูกๆนะคะ ซึ่งตกแต่งร้านได้น่ารักมาก บรรยากาศดีมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากนะคะ ที่สำคัญร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านใจดีแล้วก็หล่อด้วยค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่งานกันค่ะ ด้วยความใจดีของเจ้าของร้านซึ่งเป็นป้าป่าของพี่วอนะคะ ก็ได้เอารถตู้ของที่ร้านนะคะ ไปส่งพวกเราที่งาน และที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือทุกคนที่เห็นในรูปก็คือน่ารักกันหมด ทุกคนเพิ่งเจอกันวันนี้นะคะ คือทุกคนแบบ สนุกสนานเฮฮากันจริงต้องขอบคุณลูกชายเลยที่ทำให้เจอมิตรภาพใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ที่น่ารักแบบนี้ค่ะ ว้าวไป เชิญค่ะ แม่ เดี๋ยวก่อนใครซูมไปปะ เย้ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ มีไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนมีไหมอ่ะ คือตอนนี้มีมือสั่นใจสั่นไปหมดเลย คือตื่นเต้นมาก จะได้เจอลูกแล้ว คือตอนนี้มีอ่ะเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอีกไม่กี่นาทีจะได้เจอลูกแล้ว น้ำตาจะไหล
ร่างกายห้ามก่อความรุนแรงเกิดขึ้นเด็ดขาดโอเคไหม
สวัสดีครับพี่หยิ่นครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ สวัสดีครับไอเบนครับ
ถามก่อนนิดนึงกลับมาที่พี่วอพี่วอชอบทานอะไรนะคะ พี่วอชอบทานอะไร
ก็
ยิน
ทานอะไรนะ อ่ะหมูปิ้งก็ได้ครับก็อร่อยดีนะ
มีดีใจมากที่มีตัดสินใจมางานในวันนี้นะคะ ได้เจอลูกๆเป็นครั้งแรก น้ำตาไหลเลย <sighs> ดีใจจังได้เจอลูกแล้ว ทุกคนคะ คือตรงนู้นนะคะ ที่เราเห็นไกลๆ คือน้องอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าไม่เข้าไปดีกว่า คนเยอะเราอยู่ที่นี่ดีกว่านะคะ คือมีต้องดีใจรอบสองแล้วค่ะ น้องเดินมาทางนี้ <laughs> คือเป็นยังไงที่แบบ โอ้ยดีใจมาก คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเขาใกล้ขนาดนี้ค่ะ สำหรับวันนี้คือมีคิดถูกที่ตัดสินใจมางานวันนี้ก็คือ โอ้ยอยู่ตรงนี้คือใกล้มากอะค่ะ คือดีใจมากมือสั่นหมดเลยน้ำตาคลอ จนตัวเองเกือบมองหน้าลูกไม่ชัดเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณมากจริงๆสำหรับวันนี้ นอกจากวันนี้จะได้เจอลูกแล้ว มียังได้เจอเพื่อนใหม่ เจอพี่เจอน้อง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ คิดถึงมากๆเลย และเราคงได้เจอกันอีกค่ะ รักนะคะ